พระเอกาทศรถ หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่สาม เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สิบเก้า แห่งกรุงศรีอยุธยา หรือที่ชาวตะวันตกเรียกท่านว่าองค์ขาว ตามสีพระวรกาย สมเด็จพระเอกาทศรถได้ตามเสด็จสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ออกสู้รบอยู่เสมอ จนเป็นที่ไว้วางพระทัย เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสวยราชสมบัติกรุงศรีอยุธยา จึงสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สอง ต่อจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราช